สวัสดีครับข่าวใหญ่ข่าวใหญ่ข่าวใหญ่อีกหนึ่งเรื่องสิครับ ล่าสุดครับใหม่ชาละวันได้ออกมาโพสต์หมายแล้วสิครับ โอ้โหงานเข้าแล้วครับหมายใคร หมายใครและหมายใครหมายใคร FC ครับโอ้โหงานนี้ครับเอาจริงครับ ยินดีนะครับยินดีด้วยนะคะ FC ครับใหม่ชาละวันออกโพสต์อย่างนี้นะครับเรียบร้อยครับและพร้อมหมายศาลนะครับ FC ครับ หมายฟ้องครับ FC ครับนะ ย้ำนะครับเรื่องนี้ไม่ใช่นิทานเรื่องจริงนะครับอีเพนจันไรโดนแล้วครับ เอกสารหมายฟ้องหลุดมาแล้วครับสิครับ ล่าสุดครับใหม่ชาละวันมาโพสต์ครับยินดีด้วยนะคะ สู่การโดนฟ้องตรงเป็นครั้งแรกในชีวิต หลังจากด่าคนออนไลน์หากินมาเกือบ10 ปี โดนกันทุกคนตอนนี้นะสิครับนะ พี่หัวปลาไหลก็โดนแล้วอันนี้ป้ายานโดนอีกแล้ว นัดไต่สวนจะแต่งทนายมาถามค้านก็ได้นะคะ หรือจะปล่อยไหล อีฉันไม่กลับไทยรอหมายจับออกใบต่อไปสะสมไว้เหมือนหินปูนในปากก็ได้ไว้บูชา <laughs> ปลอคดีนี้นางบูมกับเมียร่วมเป็นโจทก์ฟ้องทั้งสองคนถามจริงไปด่าหมวยมันทำไม มันเคยด่ายาหรือไง ด่าเขาไปมั่วไปหมด แม่งดีนะแป๊บนะ แป๊บนึงเอกสารแป๊บนะ นัดไต่สวนมูลฟ้อง15 ธันวาคม 2568 เวลาบ่ายโมงจุด30 น.คดีหมายเลขจุดจุด จังหวัดยโสธร วันที่20 เดือนตุลาคม นาย สุรชัย สุวรรณกิจ ที่1ว่าที่ร้อยตรีหญิง กาญจนา นะครับ ยื่นฟ้อง นางสาวเพ็ญจันทร์ นางสาว จันเพ็ญ นามสกุลจันไรจัง เฮ้ยนามทำไมนามมันเปลี่ยนนามสกุลใหม่แล้วเหรอ มันเปลี่ยนนามสกุลเป็นจังไรจังไรจังเหรอ นางสาวจันเพ็ญจังไรที่สุด ข้อหาหรือฐานความผิด หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ดูหมิ่นด้วยการโฆษณา ละเมิดเรียกค่าเสียหายโอ้โห พี่สาวของป้าก็ต้องมาด้วยสิตายแล้วว้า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 ว เลขคดีพร้อมทุกอย่างพร้อมนัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่15 ธันวาคม นี่แหละครับ ทำเวรทำกรรมคนอื่นไว้ สุดท้ายเป็นยังไงอะ ฟ้องตรงไม่น้ำลาย ใครอยากเห็นหมาย ทักหลังบ้านไป นะครับ ใครอยากเห็นหมาย ทักหลังบ้านไปจ้ะ อะไรเนี่ย นัดไต่สวนมูลฟ้อง15 ธันวา เนี่ยแหละว่าไอ้ไหล25ไอ้ไหล25 ธันวาไปว่าไอ้ไหลเยอะ <laughs> โดนเขาแล้วไปว่าไอ้ไหลเยอะแม่งตัวเองโดนก็แล้ว นัดไต่สวนมูลฟ้อง15 ธันวาของไอ้ไหล25 ธันวา มานะ15 ธันวาต้องมานะหรือแต่แต่งทนายมาก็ได้นะ ฮะ ไปแต่งทนายใครอะ ทนายกากก็ได้หรือทนายหัวปลาไหลก็ได้นะ <laughs> หัวลูกนิมิตอะไป นะ ก็15 ธันวาครับทุกคนครับ15 ธันวานะครับรอดูครับ ว่านะครับนะ ป้านะครับจันเพนนะครับจังไรจังนะครับนะนามสกุลนะครับ โดนข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับแล้วก็ดูหมิ่นด้วยการโฆษณาละเมิดเรียกค่าเสียหายจะเดินทางกลับไทยไหม จะหน้าด้านกลับมาไทยไหม แต่ผมเอาร้อยทั้งร้อยครับไม่กลับครับ ร้อยทั้งร้อยไม่กลับครับ นะ ผมว่าร้อยทั้งร้อยไม่กลับ นะครับ ก็มีการนัดไต่สวนนะครับนะมูลฟ้องวันที่15 ธันวาคม 2568 <coughs> จะส่งทนายมาก็ได้นะ แล้ววันสืบพยานล่ะ ผมเชื่อว่า ศาลน่าจะประทับรับฟ้อง 1,000,000% <laughs> ช่วงนี้ทำไม ช่วงนี้มันจะมีอะไรกันเยอะแยะวะ นะครับช่วงนี้มีแต่เรื่องมีแต่ราวนี่เดียวนะ อีดำมีตัวหนึ่งดำ อีดำแจ๊ะดูเอาไว้ เนี่ยเดี๋ยวหมาก็จะไปหามึงแบบนี้แหละ นะ ดำแจ๊ะช่วยแม่ด้วยแม่โดนแล้วดำแจ๊ะดูเอาไว้ นะอย่าเล่นกับระบบ เข้าใจปะถ้าดำแจ๊ะเล่นกับระบบเนี่ย ดำแจ๊ะก็ต้องไปบำบัด เข้าใจไหม เพราะฉะนั้น ดำแจ๊ะไม่ต้องเครียด นะไม่ต้องเครียดต้องอะไรทำใจดีๆไว้ นะ แม่เธอโดนแล้วต่อไปเหลือเธอเธอจะเป็นรายต่อไป จำเอาไว้นะ เธอจะเป็นรายต่อไปเพราะฉะนั้น ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ ทำดีมันก็ได้ดี ทำชั่วมันก็ได้ชั่วนะแจ๊ะ ไปช่วยแม่ด้วยนะคิวต่อไปคิวเธอนะ คิวต่อไปคิวเธอ ฝากไว้เธอคิดด้วยนะคะ ก่อนที่จะไป คู่เวขาหมูมันอะอะไรประมาณนั้นก็เนี่ยก็คือหมายนะแจ๊ดูไว้ แจ๊ไปอ่านในช่องของ ใหม่ชาละวันนะ เธอจะได้เห็นหมายเนี่ยคือมันคือหมายศาลของแท้ครับนะไม่ใช่หมายขุดเจาะบ่อน้ำมันนะไม่ใช่ <laughs> นะ ไม่ใช่ หมายขุดเจาะบ่อน้ำมันนะอันนี้คือหมายศาลนะ15 ธันวาถ้าแม่เธอไม่มา เธอต้องช่วยแม่เธอนะแจ๊ะต้องช่วยแม่เธอนะอย่าทิ้งแม่เธอนะ สุดท้ายอีแจ๊ะทิ้งหมดครับอีแจ๊ะไม่เอาใครที่ถูกฟ้องอีแจ๊ะจะไม่ยุ่งเลยออกตัวนิ่ง เข้าไปกอดกอดด้วยนะ เนี่ย เข้าไปกอดกอดกอดด้วยนะ เข้าใจป่ะ นะครับเนี่ย อย่าทิ้งแม่นะลูก <laughs> เฮ้ย อย่าทิ้งแม่นะลูก นะ เหนื่อยใจครับท่านครับแล้วก็เป็นหมายสิครับเป็นหมายศาลนะครับนัดไต่สวนมูลฟ้อง วันที่15นะครับนะก็คงจะไม่มาครับขี้คลาดอีนี่มันขี้คลาด รับความจริงไม่ได้ไม่กล้าเข้าสู่กระบวนการเห็นไหมครับ นะไม่กล้าเข้าสู่กระบวนการ นะครับไม่กล้าหรอกเห็นป่ะ นะครับฝากไว้คิดด้วยนะครับฝากไว้คิดด้วยนะครับนะนี่นะครับเวรกรรมคิวต่อไปคือดำนะ ผมบอกเลยว่า คิวต่อไปคือดำ นะครับก็รอติดตามชมครับว่าดำนะครับจะมี ปฏิกิริยานะครับ ปกป้องนะครับ แม่อย่างไร นะรอติดตามชมกันได้ใครทำดี ได้ดีนะดำ ก็หมายครับนี่หมายแท้ครับของแท้ครับ ของแท้ไม่น้ำลาย นะ บูมฟ้องยาน นะครับส่วนขาหมูนะครับฟ้องพี่หัวปลาไหลเอานะครับพี่ครับงานนี้สนุกครับ งานนี้สนุกครับทุกท่านนะครับนะ ขอให้โชคดีครับนะขอให้โชคดี ทำดีไว้เยอะๆสะสมคุณงามความดีไว้เยอะๆนะโอเคนะ <laughs> จุบุจุบุนะ